ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม PokemonFireRed Version part ที่ 21 แล้วนะครับผม ก็เอ้ยบังนะน่าจะ21แล้วมั้ง เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่า part ที่แล้วเราได้ไปจับ ไม่จับดิได้ ไปเข้าถ้ำถนนแห่งชัยชนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วครับผม มุ่งหน้าสู่แชมเปี้ยนลีกครับผม ใช่แล้ว แต่ก่อนอื่นเลยครับผมระหว่างที่ผม เล่นนอกรอบมาเนี่ยผมก็ คือเจ้าโปเกมอนตัวเนี้ย จากเจ้าโปเกมอนตัวเนี้ยมันกลายเป็นร่างนี้แล้วครับผมกลายเป็นไคริวนะถ้าจำเป็นน่าจะชื่อไคริวเปล่าวะ เนี่ย ใช่แล้วมันกลายเป็นไคริวครับผมประมาณเวล55แล้วผมใช่ผมไปเจอ นั่นแหละ ก็ผมได้เล่นนอกรอบมาครับผมคือโปเกมอนผมทุกตัวตอนนี้ก็เป็นเวล60หมดแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ โควิดนะครับผมก็ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เป็นหวัดด้วยนะครับผม เฮ้ยมันเป็นอะไรตอนนี้เนี่ย ก็คือถ้าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้อัพคลิปตามที่ผมกำหนดไว้นะครับผมปกติผมจะอัพคลิปประมาณช่วง วันเสาร์ไม่ก็วันจันทร์ แล้วเพิ่งมาอัพวัน นี้วันอังคารป่ะถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะ ใช่วันนี้วันอังคารครับวันที่13เมษายนวันสงกรานต์เองครับผม แต่ก็ไม่ได้เล่นครับผมเพราะช่วงนี้โควิดระบาดอย่างที่บอก ก็สิ่งแรกที่ผมควรทำนะครับก็คือซื้อของครับเอ้ยขายของก่อนดิ ตังค์เราเหลือน้อยแล้วนี่ใช่ต้องขายก่อน แป๊บนะ เอ้า กดผิด ไปที่เซลล์แล้วก็ คานาเก็ตไปไม่เอาคานาเก็ตขายไป2อันเลย ได้10,000ว่ะ โอ้โคตรคุ้ม แล้วก็ขายอะไรต่อ ไม่ขายครับแว่นนี้จำเป็น เฮ้ยไม่เอา Defense Speed แค่นี้พอแล้วก็ซื้อพวกไอเทม ซื้อสัก5ชิ้นพอแล้วก็ Max Potion 6ไปเลย รีวายประมาณ4ซื้ออีก2แล้วกัน3ไปเลย โอเคตอนนี้ผมก็พร้อมมากนะครับที่จะเข้าสู่ แชมเปี้ยนลีกนะครับผม ไปมุ่งหน้าสู่แชมเปี้ยนลีก คนแรกที่เราเจอคือคนนี้ครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะเป็นคือพวกนี้เป็นพวก4จตุรเทพครับผมพอเราสู้กับ4จตุรเทพเสร็จก็ไปเจอ แชมเปี้ยนของ PokemonFireRed เลยครับผม คือเทรนเนอร์แชมเปี้ยนอ่ะนั่นแหละผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกว่าอะไร ธาตุอะไรวะอยากรู้จริง อ๋อน้ำแข็งนั่นเหรอ น้ำใช่ปะ น่าจะน้ำเหรอเนาะลาซอริสไป ลาซอริสต่อ น้ำจริงด้วยธาตุน้ำ อยู่ตัวเองต่อ อยู่ตัวเองต่อ อ้าวติดฟีดชิบหายแล้ว ท่านี้ไป โหตายเลย เอาเรื่องว่ะ ใส่คลิกไป Shadow Ball Shadow Punch Shadow Punch ต่อโอ้ยตายเลยวะ เอาเรื่องก่อน ไฟฟ้าดิคนที่ไฟฟ้าแต่แรกนี่หว่าลืมไปเลย Thunderbolt ไป Thunderbolt ต่อ หายแล้วหลับโอเค เอ้า เชียเอ้ยไม่โจมตี เยี่ยมเลยเจริญ Hyper Beam ไป โอเคเรียบร้อย แป๊บนึงนะ โอเคผมกลับมาแล้ว ต่อไปแล้วก็ทำการฟื้นคืนชีพให้กับเจ้าโปเกมอนพวกนี้ต่อครับผม ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห เล่นเอาเรื่องเลยเมื่อกี้ Hyper Potion อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ อัดอยู่ปะโอเคอัดอยู่ โอเคครับผมตอนนี้ผมต้องใช้ potion ก่อนนะ เฮ้ย Hyper Potion อยู่ไหนวะแป๊บนึง น้ำมูกก็ไหลจังเลยโอ้ โอเคเรียบร้อย เลือดเต็มครับผมเรียบร้อยพร้อมแล้ว เดี๋ยวขอใช้นั่นก่อน ไอเทมนี่มันเพิ่มนั้นอ่ะให้ใช่ ขอเช็คกันนะว่าท่านั้นพร้อมเปล่าวะ โอเคพร้อมหมดเลยครับผมค่ะ ไปกันต่อครับผม แค่ตัวเทพคนที่สองครับผมธาตุอะไรเอ่ย น่าจะเป็นธาตุหินมั้งนะ ถ้าให้ผมเดา หินจริงด้วยครับผม ต้องใช้ ท่าน้ำแล้วครับผม เซิร์ฟไป Hyper Beam เรียบร้อย ไบฟ์ โคตรเบาเลย Shadow Bump ก็ได้ Thunderbolt ไป Thunderbolt ต่อ จะเป็น ยาดอท Surf แล้วก็เปลี่ยนเป็น ไลชูต่อ Thunderbolt Thunderbolt ต่อ เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เหลือแค่ประมาณ3คนนะที่เราต้องสู้ แป๊บนะ ขอต้องการ potion ว่ะ จำเป็นต้องใช้ potion ก่อนตอนนี้ โอเคเรียบร้อย ธาตุอะไรเอ่ย ธาตุผีเปล่าเดี๋ยวไม่ก็พลังจิตเนาะ ถ้าให้ผมเดาเพราะเสียงเพลงเป็นงี้ เสียงเพลงมันเป็นแบบเหมือนหลอนๆนี้ก็ไม่รู้อะ ธาตุผีจริงด้วยครับผม เอาไฟสู้แม่ง ใช้บาสไป เรียบร้อย เอมเบอร์ไป Overheat Ember ต่อ Ember ไม่ได้ผล Overheat ต่อ เชี่ย ติดพิษแต่วะ นั่นนะ Overheat ต่อ พี่ก็ต้องเจอพิษกันหน่อย ไป ต้องแบกแล้วตอนนี้ แต่ว่าผมว่าอะไรชูต้องแบกแล้วอ่ะต้องเป็นเดอะแบกแล้ว โหติดพิษว่าเล่นเลยว่ะ เชี่ย เอาเรื่องจาก ตอนนี้นี่ ไฟไป ไฟต่อ ใช้มังกรแต่แรกก็จบแล้ว ทำไมเราไม่ใช้แต่แรกก็จบแล้ววะ แม่งเอ้ยเสียเวลา ตัวแบกต้องอยู่อีกนะตัวแบก ต้องอยู่ รีไวอยู่ไหนรีไว รีไวอยู่ไหนละ รีไวรีไวรีไวโอเค ต้องอยู่ต่อนะ อ่ะ เหลืออีก2คนครับ เฮ้ยทำไมคนนี้มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขาวะมัน ธาตุมังกรเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมังกร มังกรปะ หน้ามังกรมังกรจริงด้วยวะ เออเชื่อเลย อ้าว ท่านี้เลย โหตีตายเลย โหดจัด โอ้ฮิตไป อ๋อหินนี่หว่าใช่ปะ Hyper Beam ไป อู้ โคตรแรงเลย เชี่ยแรงจังวะ Shadow Punch Shadow Punch ต่อ ไลชู Thunderbolt ไปลูก Shock Wave ไปลูก Shock Wave ลูก บินต่อ บินต่อ เดอะแบกแล้ว โอ้ Max Potion ไป เชี่ย เก่งจังวะ โอ้ยไป โอเคคนสุดท้ายแล้ว แต่สิ่งแรกเลย โคชั่นเหมือนนิดเดียวอ่ะท่านผู้ชม ต้องใช้เท่าที่มี โอ้ยเหนื่อยว่ะตอนนี้ผมว่าผมเหนื่อยมากเลย ใช้ตัวเท่าที่จำเป็นดีกว่าใช้ตัวเท่าที่จำเป็นดีกว่า ตอนนี้ แป๊บนะ ต้องมาคำนวณอีกโอ้โห เอาให้สุดเลย ไม่มีให้เสียแล้ว ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว ไลชูต้องใช้ว่ะดูทรงละ ให้กับ นี่แล้วกัน ไม่มีอะไรให้เสียแล้วครับท่านผู้ชม ผมไม่มีอะไรให้เสียแล้วตอนนี้ ผมไม่มีอะไรให้เสียแล้ว แคปหน้าจอก่อน ช่างเถอะครับเอาว่า ผมแคปไม่ทันครับไม่เป็นไร อ้าวไฟกับ นั่นจริงด้วยครับผม ต้องใช้วิธีนี้แล้ววะ ผมว่าต้องใช้วิธีนี้แล้วแหละ ไอ้ นี่ ใช่ปะช่างมันเถอะ เปลี่ยนเป็นธาตุไฟก่อนสิ่งแรกเลย Overheat ไป Fire Blast ไป ไฮโดรปั๊ม เรียบร้อย ทัดพืชไป พลังจิตเหรอ ลาซอลิฟ ลาซอลิฟไป เชี่ยวเรื่องเหรอ ฮันเดอร์โบ เชี่ยสลีปว่ะ ชิบหายแล้ว ตื่นเถอะลูกตื่น โอ้ เรียบร้อย ตัวอะไร โอเคฮันเดอร์โบไป เรียบ ฮันเดอร์ปั๊ม เชี่ยเรียบร้อย โดนแล้ว นี่ไป ไฟ ต่อ ไปลูกไลชู โอ้ ฮันเดอร์โบไปฮันเดอร์โบ ชนะแล้วเว้ย โอ้ เล่นจะเอาเรื่องเลย แคปรูป ได้รูปหนึ่งแล้วโอเค ทำไมฉันถึงแพ้ <laughs> จะแพ้เหรอ เกือบไม่รอดอ่ะเล่นแบบเกือบไม่รอดอ่ะเอาจริงไหม part นี้ผม เกือบแพ้อ่ะ ตอนนี้ผมเป็นแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดร.โอ๊คก็มาหาเราครับผม โอเค เรียบร้อย และตอนนี้เราก็เป็นแชมเปี้ยนลีกเป็นอย่างเป็นทางการแล้วครับผมโอเค คือเดิมทีถ้าเราเล่นแบบเนี้ยคือมันจบคือผมเล่นจบแล้วนะแต่ว่ามันมีแบบให้เราแบบ จับโปเกมอนในตำนานโปเกมอนหายากอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมันให้เราจับอีกครับผมพอเราเล่นจบเสร็จ ซึ่งผมจับแน่นอนครับผม และตอนนี้เราก็ ชนะเรียบร้อยแล้ว <laughs> ในที่สุด ผมก็ชนะแล้วครับท่านผู้ชม เหนื่อยโคตร บอกเลย ชนะเรียบร้อย save ให้อัตโนมัติเลยอัตโนมัติเจ๋ง เอาว่ะ ไลชูเดอะแบกเลยตานี้ เรียบร้อย ลีแชมเปี้ยน congratulation ครับผม ชนะแล้ว เอ้า ไปแล้วเหรอ อ๋อ นี่คือมันเองให้อัตโนมัติเลย โอเค ทำอะไรต่อ DN เรียบร้อย เครดิตขึ้นครับผม DN แล้วก็เริ่มเรื่องใหม่ครับผม ไม่ใช่ว่าเริ่มเรื่องใหม่ดิ มันเซฟให้อัตโนมัติเลย โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้เรียบร้อยครับผม แล้วคุยกับด็อกเตอร์อะไรสักอย่างนั่นแหละ อัปเดตสมุดภาพปะเอ้ย อัปเดตโปเกเด็กกันแหละ แล้วไงต่อครับ เกิดอะไรขึ้น ให้แบบด็อกเตอร์เหรอ น่าใช่มั้ง ใช่ปะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ อัปเดตแล้วใช่ปะ เรียบร้อย เอา เรียบร้อยแล้วครับผม และตอนนี้เราก็ ทำ quest อะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม และโปเกมอนมีแค่ตัวเดียว <laughs> ขอไปที่บ้านก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง แม่ฮะ แม่ฮะ ผมเป็นแชมเปี้ยนลีกแล้วครับแม่ แม่รู้ยัง โอเค เอาว่าสำหรับเอาว่า part หน้าผมก็ค่อยจับโปเกมอนในตำนาน ก่อนไว้ part หน้าผมมาจับโปเกมอนในตำนานดีกว่าครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำพี่มากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย